สวัสดีครับ อยู่กับผมทีมงาน อัศวินแมคโครแล้วก็ทีมงานซอสิง โอเคครับผมอยู่กับช่องทีมงานอัศวินแมคโครแล้วก็ทีมงานซอสิงโตทองนะครับ วันนี้เรามาชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ในการขุดโคก ขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำนะครับ จังหวัดราชบุรี นะครับ ที่จอมบึงครับ วันนี้เราขุดจำนวนทั้งหมด3บ่อนะครับ วันนี้เราก็ขุดได้ที่1บ่อแล้วนะครับ แล้วเรายังเหลืออีก2บ่อ อีกบ่อนู้นก็จะเป็นรูปตัว L นะครับ แล้วก็บ่อนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน คือ ขุดแล้วก็จะทำทางชันขึ้นครับ เพราะว่าเราไม่ตักหมด เราจะทำทางชันขึ้น เห็นว่าเจ้าของจะทำ บ่อน้ำพุตรงกลางนี้นะครับ ก็เลยว่าต้องทำทางชันขึ้นไว้ยกของยกอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับโกเบโก้ก็ขับโดยพี่บอลนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ผลงานการันตีที่ฝีมือนะครับ ส่วนโคมัสุรุ่น520ก็จะขับโดย เจ้าของอัศวินแมคโครก็คือเสี่ยอะนั่นเอง ระบบการขับก็จะประมาณนี้ครับ รถก็ใช้งานปกตินะครับ ว่องไว เหมือนกัน นานๆเราจะได้เห็นแบบ2ยี่ห้อมารวมกันนะครับ กับทีมงานซอสิงโตทองแล้วก็อัศวินแมคโคร สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ หรือว่ากดติดตามด้วย นี่พี่บอลลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว